ฮันแน่ใครเคยเป็นบ้าง เวลาจะเติมเกมแต่ละทีเนี่ยรอนานนาน วันนี้เนี่ยผมมีร้านดีๆมาแนะนำนั่นก็คือร้าน ขั้นเทพเติมเกมราคาถูกต้องขั้นเทพ มีบริการเติมเกมออนไลน์ต่างๆ และที่สำคัญเนี่ยมีเติมเกม One Punch Man อีกด้วย ราคาเนี่ยก็โคตรถูกเติมก็เติมไวไวปลอดภัยเพียงแค่ใส่ ยู ไอ ดี และเลขเซิร์ฟเวอร์ไม่ถึง หนึ่ง นาทีเนี่ยก็รอรับของทางจดหมายได้เลยสำหรับใครที่อยากเติมนะครับลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยก็ไปจัดกันได้นะจ๊ะ
บอกก่อนร้านนี้เติมประจำ
เข้าสู่ เจ็ด วัน แปด วันอันตรายของเซิร์ฟเวอร์ หกหนึ่งสาม ตอนนี้เป็นเวลาตอนเย็นวันเสาร์ โอ้โห หายจากร้อยหลายอ่ะ โอ้โห นักบิด ไม่คุยกับนักบิดนะครับวันนี้ สำหรับใครที่อยากจะฟาร์ม map LINE Rangers แต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทผมขอแนะนำ UgPhone แอปที่สามารถช่วยเพื่อนๆได้ฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือเครื่องเดียวก็สามารถทำให้เพื่อนๆ เปิดบอท auto ฟาร์มเกมทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้จะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม เกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อม ไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองไฟ ซึ่งแอปพลิเคชัน UgPhone เนี่ยช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับ ราคาเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบบาท ก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับ ใครที่อยากดาวน์โหลด UgPhone นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่คำอธิบายใต้คลิป กดผ่านลิงก์นะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยจะได้รับโค้ดส่วนลด แล้วก็เพชรเนี่ยนะครับ เพื่อไปใช้เป็นส่วนลดได้ฟรีๆเลยนะครับ UgPhone โหลดได้ทั้ง iOS และ Android นะครับ รออะไรล่ะ ดาวน์โหลดเลยเลยครับ นะครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับผม THERacheN ในเกม One Punch Man นะ วันนี้ก็มาอยู่กับ ไอ ดี เทพดาโต้นะครับ แล้วบอกว่า ไอ ดี พี่ละบิดหรือยังยังไม่บิดนะครับผมทุกคนตอนนี้อันดับเทพดาโต้อยู่อันดับสองของเซิร์ฟเวอร์นะส่วน ไอ ดี ราเชนคุงอยู่อันดับที่สิบหกเลยนะครับผมทุกคนก็ไม่ได้บิดไปไหนนะครับ ยังเล่นอยู่นะครับผมทุกคนมา เดี๋ยววันนี้เราจะมา อ่ารีวิวทางด้านของตัวปลุกตื่นใหม่ของพี่ดาโต้ใน ไอ ดี นี้นะ อันดับอยู่ top สองนะตอนนี้พันดานอยู่อันดับหกสิบแปดนะครับ ตัวละครสุดแกร่งอยู่อันดับสองนะครับผมทุกคนโอ้โห ก็โคตรตึงเลยนะ อันดับหนึ่งเนี่ยลิลินเนี่ยคือแบบ ไปเลเวลห้าสิบห้าแล้วนะมันโอ้ แล้วก็ทางด้านของจีนอสเนี่ยเป็น part สองแล้วก็อาวุธด้วยนะ พลังเลยไปไวจัดๆนะ ตอนนี้กิวอยู่ที่สามนะครับผมทุกคน วันนี้เนี่ยเทพมหาเทพลาโต้เนี่ยก็ได้ทำการปลุกตื่นเจ้าโกเคสหรือมาแบกทีมนะ ซึ่งก็ต้องขอเกริ่นคร่าวๆเลยนะครับผมทุกคนซึ่งตัวแดงเนี่ยผมเปิดให้ ไอ ดี นี้นะ ก็คือได้โกเคสหรือล้างแรก แล้วพี่เขานะครับก็เอา แล้วพี่เขาเนี่ยก็ไปเปิดตัวม่วงนะ แล้วผมบอกให้เอาหินโกนะ แล้วก็ได้มาด้วยนะหินนะครับ ก็เลยปลุกตื่นในทางด้านของโกเคสหรือ เอ อาร์ บวกได้นะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยมีกิจกรรมกิจบาคุตันนะครับ มันแจกหินนี่นะ แจกหินหินปีศาจสองก้อนนะ แล้วก็อันนี้แล้วเป็นหนึ่งนะครับ ก็เป็นสามก้อนนะครับ แล้วก็รอรับอีกหนึ่งก้อนนะครับ แล้วก็จากกิจกรรมทางด้านของ กิจกรรมไอเนี่ย กิจกรรมทางด้านของ นี่นะ มันแจกอีกหนึ่งก้อนนะ หินปีศาจกับหินฮีโร่นะครับผมทุกคนก็ปลุกตื่นใครมีหินเนี่ย หรือว่าร่างแรกกับร่างแรกเนี่ยนะครับ ก็ปลุกตื่นกันได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสายเติมน้อย หรือว่าสายตีก็น่าจะมี SSR บวกกันแล้วนะครับผมทุกคนมาดูกันก่อนนะ ใครมีบ้างนะ มีกระทิงคนเดียวนะในเซิร์ฟเวอร์นี้นะ ที่ปลุกตื่น ใครปลุกตื่นแล้วก็ยังไม่บิดบ้างนะ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมทุกคนไม่คุยกับคนบิดนะส่วนลิลินในวันนี้นะครับ ได้ปลุกตื่นทางด้านของราชาทะเลลึกไปนะ น่าจะมาไล่ ulti นะครับผมทุกคนแล้วก็ จะเห็นปลุกตื่นเป็นทางด้านของแปด SSR บวกปะประมาณนี้นะ คนอื่นปลุกตื่นหรือยังเอ่ยนะครับ ใครมีปลุกตื่นแล้วบ้างก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะนี่นะครับ โอ้โหโคตรตึงอ่ะทุกคน ไป เดี๋ยวเรามารีวิวเจ้าโกเคสหนึ่งกันดีกว่า แล้วก็เจ้าเมลตากาศนะ ไอดีนี้น่าเสียดายนะครับ ก็ไม่ได้ตุ่มเจ้าทางด้านของ เลือกทางด้านของปู่บอมนะ เดี๋ยวจัดทีมประมาณนี้กันก่อนเลยนะครับผมทุกคน อ่าโกเคสหนึ่งมันจะมีอีกามารับ damage ใช่ไหมไม่รู้ว่า passive อะไรมันจะทับกันไหมนะครับ แล้วก็เปิดได้เกวินด้วยนะ ไม่รู้ว่าจะมาแทนเจ้าโตนิกหรืออะไรนะครับผมทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเจ้าเกวินเดี๋ยวเอามาเล่นในวันพรุ่งนี้นะครับผมทุกคนอันดับก็เกือบห้าแสนกันเลยนะครับ โอ้โหมาไม่ได้ดันอะไรมากมายนะของของทองเนี่ย ของทองสามสี่ห้าชิ้นเนี่ยคือแบบมันเกลือนะ ถ้าเรามีแบบเออของทองเนี่ยแบบใช้ได้ดีๆเนี่ย พลังน่าจะห้าแสนหกแสนแล้วนะทุกคนอ่ะวันนี้นะโกเคสเลยแล้วก็พลังเจ็ดหมื่นห้านะ วันที่แปดของเซิร์ฟเวอร์นะ ของอัพก็ประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ได้เติมอัพอะไรนะฮะ นี่เลยนะใส่เป็นเลือดเลือดล้วนเลยนะครับผมทุกคนประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูไล่หวดคนใน นี่ดีกว่านะครับ คนที่มี จีนอสนะ ยกเว้นอันดับหนึ่งนะครับ นี่นะไปเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับ กับสกายวอล์กเกอร์นะครับ ไม่รู้ว่า ไอ้เจ้าโกเฮสตื่นเนี่ยจะยืนรับ damage ของจีนอสไหวหรือเปล่า ยิงไปสองล้านหนักแต่ damage แล้วก็ไม่เป็นไรครับอ้าล้มไปก่อนนะครับผมทุกคน นี่เราลองกับลิลินเลยไหมมา ทางด้านของลิลินเนี่ยมีโดนิกห้าดาวเลยนะ ก็ไวจะจัดทุกคนบางติงเอามาใส่เมลตากาศครับ มีนกรับ damage อยู่นะ แล้วก็ไล่ ulti อีกาตาได้มาห้าแตนครับ ล้มไปเลยครับจังหวะนี้ แล้วก็โดนยิงมาอาวุธสามดาวสี่ล้าน damage ครับผม โอ้โห ล้มรัวๆครับผมเหลือแค่เจ้าเมลตากาศที่ยืนได้นะ เพราะเป็นแทงถึกๆ เมื่อกี้แค่ไล่ ulti นะครับ อันนี้ ulti ของแท้นะครับ โอ้โห โคตรเกรียนอะราชาทะเลลึกอะนะครับไปแล้วก็ขวานดับปักปักไปที่ห้าแสน damage เราน่าจะ ไม่ชนะหรอกนะครับผมทุกคนเพราะว่าพี่แกนี่โหดจริงนะ อ่ะประมาณนี้นะ เดี๋ยวลองกับ คุณกระทิงดีกว่านะครับเห็นมีโกเคสึปลุกตื่นเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไม่ยิงจีนอสไปนะครับเราไม่ยิงจีนอสนะครับไปเราใส่ ulti ต่อยธรรมดาไปนะครับ ไป เรากระทืบลงไปที่โกเคสึด้านหน้าเลยครับเจ้านี้ หกแสน damage ครับแถวตัวหลังล้มลงไปนะแล้วก็นี้เมลตากาขวานตบไปหนึ่งล้าน damage ติดบทขี้บทขยี้ไปนะครับผมนวลแล้วก็โดนอื้อหือแรงกว่าเรานะครับผมนวลจังหวะนี้เกียร์โลเราล้มลงไปนะครับจีนอสยิงลุกขึ้นมายิงได้จังหวะนี้เป็นยังไงจังหวะนี้ปู่บอมจิ้มมาหนึ่งที มาคราวนี้จีนอสจิ้มแต่ตัวติดบทขยี้นั้นน่าจะแรงนะดูครับจิ้มไปที่ปู่บอมครับลองแตนตามแตน damage นะแต่ไม่โอ้โหติดโล่ปู่บอมนะเมื่อกี้มาจังหวะนี้โกเคสึขอยัดหน้าโกเคสึไปหนึ่งดอกนะครับผมทุกคนแล้วเมลตากายังไงตีตัวติดบทขยี้แรงเพิ่มสองเท่าครับจังหวะนี้ล้านตามแดน damage ครับยังไม่ตายกันหมดครับผมทุกคนขอปิด job ด้วยการยิงจีนอสไปนะครับผมทุกคนตอนนี้นกก็ยังรับ damage อยู่นะนกก็ยังไม่ตายนะแถวหน้าเขายังไม่เลยไม่ตายนะจังหวะนี้จีนอสขอยิงไป รอบหนึ่ง สองล้าน damage ครับนกน่าจะไม่ไหวครับผมนกระเบิดนะแต่เขายังไม่ตายนะโกเคสึนี่โกเคสึยัดหน้ามาเรียบร้อยครับผมโอ้โห ตึงจัดเลยนะถ้าไม่จีนอสนี่เราน่าจะแพ้นะทุกคน อ่ะเจอราชากีกี้ ราชากีกี้ไม่เอานะเจอผมดีกว่ามา เจอผมดีกว่ามามา มา ตบตัวเองใน ไอ ดี อีก ไอ ดี หนึ่งนะครับ โอ้โหตัวนี้เราไวกว่าว่ะเอ้ยเอาดี ตัวอย่างเงี้ยต้องปั้นห้าดาวในจังหวะนี้วอตด็อกแมนมาล็อกลูกใบไปนะครับไม่เป็นไรจังหวะนี้เรายัดหน้าปู่บอมบูบุกิไปดาบแต่ damage นะแล้วก็ขวางตับจึก ปักโอ้โหสองล้าน damage อย่างแรงอ่ะทุกคน เฮ้ยแรงจัดแรงจังวะ แล้วก็โดนจีนอสไอดีผมอัดหน้ามาโอ้โห ก็มันเป็นคอปู่บอมอะเนาะนะครับ แล้วก็เราเนี่ยใช้คอเกียร์โลนะมันเพิ่มเลือดนะ ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะนี่โดนโบบุกิมาก็ล้มแล้วตองแถวหน้าโอ้โห โอ้จบจัดจัดจริงๆครับเรื่องนี้ต่อยน้องหมาเราโอ้โหน้องหมาเราล้มไปเลยครับ ยัดหน้ามาอีกทีนะครับจังหวะนี้เมลดากาคอหนึ่งหนึ่งกับจีนอสปักปัก ปัก แรงจัดจัดครับทุกคนอ่ะขออนุญาตข้ามไปนะเมลดากาแรงตึงๆนะครับผมทุกคนมามีใครให้ตบไหมในนี้นะ มีใครให้ตบไหมบางยุมาแล้วโอ้โหไม่มีเลยนะด่วนมาก ส่วนมากอยู่ ไอ ดี หลักผมกันนะ เดี๋ยวมาลองลานประลองกันดีกว่า ว่าเป็นยังไง นี่นะ บี ทู เพ อ่ะ จัดไปเลยนะ เจ้าโกเฮตึอยู่แถวหลังนะครับผมทุกคน ถ้าจะจัดผิดจะถูกบอกด้วยนะทุกคนมา ขอตีคนนี้ดีกว่านะครับ อ่า โบทิป บี ทู เพ ตัวไม่ธรรมดานะ คนนี้ไป ตีกันไปเลยนะครับ ชนะอยู่นะ เราโอ้โห ไม่ใช้จีนอสได้หรือเปล่า แล้วน่าจะปลดจีนอสออกนะเมื่อกี้ แล้วก็ยิงเต่าเพลิงไฟฟ้าไปที่สองล้านแปดแสน damage จังหวะนี้ล้มลงไปเลยนะ วันตัวคิว เพื่อจะให้ดีเนี่ย เรา เอ้า เขาทีมไม่เต็มเหรอ น่าจะทีมเต็มแหละนะ มา เพื่อไม่เป็นการโกงเกินไป เดี๋ยวเราใส่จีนอสเป็นร่างนี้เลยนะครับ เราจะได้ดูขวานตัด sniper ของเจ้าเมลตากาศดีกว่านะครับ นี่นะ เดี๋ยวเรามาตีคุณตะกายวอลเกอร์ดีกว่านะครับ มีบัตรอยู่หนึ่งใบนะฮะ อ่ะ ไม่รู้ว่าเจ้าโกเฮตของเราจะรับ damage นี้ไว้ได้หรือเปล่า ยิงมาตรงล้าน damage โอ้โห แตกเลยครับ เหลือเจ้าเมลตากาศตัวเดียวโดดๆเดียวๆนะครับ แล้วก็ขวานตับมารอบนี้ ปัก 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 เจ็ดแสน damage ครับ ติดบทคีย์บทขยี้ไปนะครับผมไม่เป็นไร เราเหลือหนึ่งลุมตีถือว่าไม่ลุม เราชนะได้หรือเปล่า มีอมตะสาม turn นะครับ ใช้อมตะไปแล้ว turn แรกหรือเปล่าเนี่ยนะครับ แล้วก็โดนยิงมา โอ้โห แรงจัด มา ขอตับหน้าเข้าที่หน้าไปหน่อยครับ ตีแสน damage ติดบทขยี้ไปนะ ไม่รู้ว่าจะชนะได้หรือเปล่านะฮะ เพราะว่าเราไม่ได้เอาจีนอสมายิงด้วยนะ จังหวะนี้จีนอสเขาก็ยิงรัวๆมาเลยครับผมจังหวะนี้ แล้วก็อมตะหมด turn ยัง ปัก
みんなが俺の肉体を見ている。
เรียบร้อยครับ จังหวะนี้ทางด้านของจีนอสเขาระเบิดไปแล้วนะครับ เราไม่รู้ว่าอมตะเราโล่อมตะเราหมดหรือยังนะ เข้าสู่ turn ที่สี่นะ ขอปิด job เลยได้หรือเปล่า เก้าแสน damage ล้มลงไปหมดเลยครับผมทุกคน จังหวะนี้ดาร์กชายมา ไม่ตายนะ ยังไม่ตายนะ แล้วก็ปิด job ไปเลยนะครับ รอบนี้ ปัก เรารีวิวโกเคสตื่นเลยเรารีวิวเมลดาร์กาดวะทุกคน อ่ะ ก็ถือว่าตึงๆจัดๆนะฮะทุกคนสำหรับเจ้าโกเคสตื่นเนี่ย เป็นตัวปลุกตื่นร่างต่อเนี่ยที่โหดมากในตู้ตัวม่วงนะ ใครมีร่างแรกแล้วก็ปั้นได้นะ มันมีอีกามารับ damage แถวตัวเองนะครับผมทุกคนแถวเนี่ย นี่นะแถวหนึ่งคนสองคนเนี่ย เนี่ยเรียกเป็นหนึ่งแถวนะครับ อ่ะ ก็ถือว่าตึงนะ มีการมารับ damage นะ แล้วก็ damage มันจะไม่เข้าสองตัวที่ยืนอยู่แถวเดียวกันนะ แล้วก็เมื่ออีกาเลือดหมดเนี่ยมันก็จะไปปล่อยระเบิดใส่ทีมตรงข้ามนะ ก็ตึงๆนะทุกคนไปสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน หรือว่าถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดไปนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ นี่พี่แกเติม อ่ะ วันนี้เนี่ยพี่แกเติมร้านขั้นเทพด้วยนะครับผมก็ไปจัดกันได้นะ พี่แกจัดมาสามร้อยยี่สิบเอ็ดแบงค์นะ โคตรตึงเลยนะ เออ พี่แกเติมร้านขั้นเทพประจำนะ เพราะว่าเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกคนนึงดีกว่านะครับผมว่าเราจะไม่ใช้ ไม่ใช้ อุ้ย โยดะมีภูริภูริว่ะเฮ้ย ไม่ธรรมดาว่ะมาขอลองกับเจ้าภูริภูริบันเนอร์หน่อยนะครับเราไม่ออก แล้วภูริภูริสามารถจับเมลตากาศเราไปได้นะ
不愉快。
ชิบหายแล้วไงเราน่าจะแพ้หรือเปล่า เรา มันขโมยตัวเราได้นะครับผมจังหวะนี้ปึ๊บโอ้โห มาโดนอ้อมกอดแห่งรักได้เมลตากาศของเราชิบหายแล้วนะแล้วมันก็จะมาปาดทีมเราเองนะจังหวะนี้มา อ๋อลืม ว่ามันมีกันขโมยนะเจ้าเมลตากาศนะโอ้โหผมพูดอย่างตึงอะนะครับ ลืมว่ามันมีกันทางด้านของ ขโมยนะเฟนิกแมนกับภูริอะไรประมาณนี้นะก็ถือว่าดีไปนะครับผมทุกคนไป จังหวะนี้โดนจิ้มมาหนึ่งทีแล้วก็ทานบอมเดเวอร์ปาดมา ตับ ปิดจ็อบไปเลยดีกว่านะครับจังหวะนี้จีนเนาะขอยิงปิดจ็อบไปเลยดีกว่านะครับโป๊ะปะ เฮ้ย โอ้โหนึกว่าไม่ตายมาแล้วนะครับอ่ะ โอเคทุกคนก็เป็นยังไงบ้างครับคลิปนี้เนี่ยก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคลิปหน้าเนี่ยแก จะปั้นตัวอะไรไม่รู้นะมีหินฮีโร่อยู่หนึ่งก้อนแล้วก็กล่องเลือกสองก้อนนะครับ ซึ่งแกเนี่ยเปิดได้หินคิงมานะครับก็โคตรเกลือนะเดี๋ยวไปป้ายยาแกปั้นพุลิพุลิบันเนอร์ดีกว่านะครับผมทุกคนก็ได้จากนี้นะฮีโร่ support นะครับผมทุกคนก็เมื่อกี้เนี่ยเขาน่าจะเติมยัดนะครับผมทุกคนก็ตึงๆเลยนะอ่ะคลิปในวันนี้นะครับขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้เลยนะครับผมทุกคนไปกดไลค์ด้วยนะฮะ